อาหารที่เสิร์ฟที่ร้านก็คือทำมาคุณแม่กับคุณพ่อทำให้ทานตั้งแต่เด็กค่ะก็
เป็นแอร์โฮสเตสหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
อ๋อ
ช่วงโควิดก็หยุดบินก็เลยหาอย่างอื่นทำก็เลยคิดว่า อยากลองร้านอาหารก็เป็นความฝันด้วยค่ะแล้วก็ชอบกินด้วย
โอเค เรียบร้อย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ
คือวันนี้เราจะพาไปร้านพิซซ่าร้านหนึ่ง
อืม มีจุดเด่นยังไง
เออ มีจุดเด่นยังไงเราไม่รู้ เรารู้แค่ว่าเขาเป็นพิซซ่าเตาถ่าน
อืมอืม
แล้วก็เขาขายอยู่ริมทาง
อ่าฮะ
อ่าแบบนี่ไงร้านเขียวเขียวขาวขาวแดงแดงๆเนี่ย
ใช่
อันนี้ไงเขาจอดกันในนี้
อืม
เออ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  เราเลยเส้นทางได้ไงนี่ไงนี่ไงร้าน
ครับผม เปลี่ยนสาขานิดนึงครับอืมร้านเดียวกัน
ไม่ได้มีเป็นสาขาใช่เพราะว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพียงแค่เราเราก็ขออนุญาตถ่ายใช่ไหมแล้วทางเจ้าของบอกว่าเอออยากให้ไปถ่าย
อ่า อีกสาขาหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดสาขาที่สอง
อีกร้านสาขาหนึ่ง ใช่ใช่
แล้วก็ร้านจะมีความกระปุกกระปิกน่ารักน่ารักนะก็
ใช่แล้วก็น่าสนใจไง
ใช่แล้ว
น่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่า
ใช่แล้วก็เชฟหลักอยู่ที่นั่นด้วยนะไป
งั้นเดี๋ยวไปเจอที่ ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะครับนี่ร้านพิซซ่านะครับอยู่ในซอยลาดวินิตบางแก้วนะซอยโรงเรียนลาดวินิตบางแก้วก็ซอยบางแก้วนั่นแหละอยู่เลยจากสภ.มานิดนึง
ใช่ใช่สถานีตำรวจเออเออ
สถานีตำรวจ นี่พูดว่าสภ.
นะคะ
ผมค่ะรบกวนหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
signature ของที่นี่ท่าน
Signature ของที่นี่นะคะก็ต้องเป็นโรซามาเรียค่ะ
โรซามาเรีย
ใช้เป็น buffalo mozzarella ค่ะแล้วก็ smoked ham แล้วก็มีมะกอกดำด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นพิซซ่าฟิโอโก้ค่ะ ข้างหน้าจะเอ่อลอยบนเอ่อมันบดค่ะ
ฮะ
แล้วก็ข้างล่างเป็น prosciutto cotto ค่ะแฮม
อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีที่ไทย อันนี้ค่ะเป็น personal favorite นูยาพิซซ่าค่ะเป็นเป็นอ่า
อืม
Italian sausage ออกแบบเผ็ดเผ็ดนิดนึงค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะนำเข้า
อ๋อ จากอิตาลีเลย
ใช่ค่ะเป็น key supplier เป็นของอิตาลีค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วสั่งแล้วด้วยแหละ แต่ก็ยังดูเมนูอยู่นะเพราะว่ามีหลายเมนูให้เลือก
ใช่
สั่งเยอะมากเมนูเล่มหนานี่ก็จะเป็นของทานเล่นนะครับมีซุป
เยอะมาก
มีสลัด นี่แล้วก็มีพาสต้าเฟตตูชินี่ลาซานญ่า
เนี่ยดูสิฮะพิซซ่าคือเยอะมาก
พิซซ่าเยอะมาก
อืม
เมื่อกี้น้องเขาบอกเท่าไหร่นะกี้
เนี่ยเยอะมากยี่สิบเอ็ดหน้าอืม
ยี่สิบเอ็ดหน้า อ่า ซึ่งก็ สามารถ half ได้ด้วยแบบมาสองคนแล้วแบบอยากได้หลากหลายนิดนึงก็แบบ
ใช่
half ได้นะครับ
อืม
เมื่อกี้สั่งไปมีพิซซ่าแล้วก็มีของทานเล่นหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างแล้วกำลังเหล่เรื่องของสลัดอยู่นิดนึง
อืม ใช่งั้นเดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรไปนะ
ใช่
ร้านบรรยากาศแบบ homey homey มากเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะอยากได้ feel แบบ homey สบายสบายฟัง
อืม
อืม
ฟังฟัง Italian music
ลุยเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้พิซซ่าของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สองหน้านะ signature แล้วก็ Parma ham นะครับ Parma ham ของที่นี่นำเข้าเลยนะครับเพราะว่าเขามีห้องเย็นเองนะเก็บวัตถุดิบทุกอย่างไว้ที่นั่นนะครับ
คืนนี้ออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะครับ
นี่
โอ้นี่
ออกจากเตาร้อนๆเลยครับร้อนมากด้วยครับ ขออนุญาตใช้ มีดแล้วก็ส้อมนะครับเพราะว่าร้อนมากๆเพราะว่าเพิ่งออกมาเลยนะ อาจจะกินแบบไม่ถูกหลักของพิซซ่านิดนึง อืม อืม ดีเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อร่อย อร่อยมาก signature นี้อร่อยมาก อืม ชีสหอมมากแล้วก็แป้งดีมากรสชาติกลมกล่อมอร่อยอ่ะ อยากให้มาลองกันอ่ะชิมแป้งกันตรงขอบกันดีกว่าเสียงกรอบกรอบเลยนะ โอเคอันนี้ใช้มือได้ละ ความร้อนลดลงนะ อืม พอเขาร้อนลงร้อนน้อยลงเนี่ย ทานง่ายขึ้นแล้วก็อร่อย มาเรื่องของกรอบตรงขอบบ้างดีกว่า อืม หอมควันของไม้ฟืนอืมโอ้มี Parma Parma ham นะครับ
โอ๊ยตอนนี้ฝนตก
อืม นี่ โอ้ ดูความยืดของชีสนะบอกเลยว่าที่นี่ Parma ham ชิ้นใหญ่ให้เต็มเต็มแน่นแน่นหน้าเลยนะ Parma ham ดี หอมมาก ทานกับ rocket สดๆร้านลับนะแต่ตอนนี้ไม่อยากให้ลับแล้วอยากให้แบบเป็นที่ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ
แล้วราคาไม่ได้แรงนะ
ทานขนาดนี้นะสี่ร้อยแปดสิบบาท
อย่าลืมว่าที่นี่วัตถุดิบนำเข้านะ
แล้วก็ ใช่ อืม ดีอ่ะ อืมอืม อันนี้เดี๋ยวขึ้นชื่อเมนูแล้วกันจำชื่อไม่ได้ สดชื่นมากมีเปรี้ยวมีหวาน กลมกล่อมอ่ะดี ทานแล้วรู้สึกสดชื่น refresh มากเลยเมนูนี้นะครับมาถึงแล้วให้รีบทานเลย
ซึ่งปกติปกติเมนูนี้หนึ่งเสิร์ฟจะมีสามที่นะแต่วันนี้คุณแม่ใจดีเห็นเรามาสองคนกลัวไม่อิ่มแม่เพิ่มให้ที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเนาะ
อืม ครับผมเราเข้ามาได้กินด้วยมา
อันนี้หนูทำเองค่ะ
อ๋อก็
ก็กำลังจะปิดคลิปเมื่อกี้
ใช่ น้องเขาก็ใจดีครับเอาพานาคอตต้านะ มาให้เราลองชิมกันนะครับแต่ว่าพานาคอตต้า น้องทำเองนะครับที่นี่
ใช่ใช่
ขนมหวานทำเองด้วยน่ารักมากๆเลย โอ้ ความหน้าความเลย อืม อร่อย นุ่มนวลหอมหวานพอดี หวานไม่นำโด่งแต่ว่านุ่มนวลเนี่ยกำลังดีมากละมุนอ่าใช้ว่าคำว่าละมุนนะแล้วก็ตัวซอสเปรี้ยวหวานกำลังดีจบท้ายด้วยขนมหวานอร่อยๆนะครับ
ร้านจะเปิด สิบเอ็ด โมงแล้วก็ปิด สามทุ่มค่ะ
อ๋อ
ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
สำหรับสาขานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสาขานู้นก็
แล้วสาขานู้น
สิบเอ็ด โมงเหมือนกันค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงปิด
อืม
สามทุ่มเหมือนกันค่ะ
อืม
ที่นู่นจะเป็นอ่า take away กับ delivery แต่ถ้าอยากทานในร้านมีแอร์มีเพลงก็จะมาสาขานี้ค่ะ
เช็คเลยใช่
ที่บางแก้วมาร์เก็ตค่ะคืออ่าอาหารที่เสิร์ฟที่ร้านก็คือทำมาคุณแม่กับคุณพ่อทำให้ทานตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม
ก็เลยอยากอยากให้ทุกคนได้
อืม
enjoy อาหารอิตาลีที่ขอบ
ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องน่ารักมากครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณแม่บอกเป็นแอร์โฮสเตสหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ช่วงโควิดก็หยุดบินก็เลยหาอย่างอื่นทำก็เลยคิดว่า
อืม
อยากลองร้านอาหารก็เป็นความฝันด้วยค่ะ แล้วก็
อืม
ชอบกินด้วย
อืม
อืม
ก็คือตอนนี้ทำร้านอย่างเดียวเลย
ทำร้านแล้วก็เป็น
เรื่องบินเบรกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบด้วยค่ะ
อ่า
เออ โอเคครับ
ฝากไอจีได้นะ
ไอ จี อ่าเป็น M I S S underscore Jessica ค่ะ
ได้
Miss Jessica ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้ตรงนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีทั้งพิซซ่าทั้งของทานเล่นแล้วก็ขนมหวานนะครับมาทานกันได้นะครับสาขาที่เรามาคือในซอยบางแก้วนะครับข้างใกล้ๆกับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเนี่ยชื่อร้านโรซ่ามาเรียพิซซ่านะครับ
คือถ้าอยากกินอาหารที่หลากหลายอ่ะแล้วเลยกินให้ครบอ่ะมาที่นี่
มาที่นี่แล้วก็มากันหลายๆคน
ใช่แล้วก็
แนะนำเลย
ส่วนสาขาที่เราไปตอนแรกตอนเปิดคลิปอ่ะ
อ่าเขาจะเป็นแบบเน้นเรื่องของ Delivery พิซซ่าแล้วก็พาสต้านิดหน่อยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
There's a good chance you should take it. Been counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.